สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็มีนะคะข่าวอัปเดตของจ้าวลู่ซือมาฝากค่ะ ในเมื่อคลิปที่ผ่านมานะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะแอดวานก็ได้ลงว่าทางด้านผู้บริหารนะคะตัวแทนของเสี่ยวหงชูนั้นถูกทางหน่วยงานหนึ่งซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของ Cyberspace ที่เกี่ยวกับคอนเทนต์นะคะบนเสี่ยวหงชูบนโลกออนไลน์เนี่ยแหละค่ะก็มีเหมือนกับผู้ที่แบบได้สังเกตนะคะความเคลื่อนไหวบนเสี่ยวหงชูแล้วก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมในช่วงนี้มันมีเหมือนกับคอนเทนต์ของคนดังอะไรเงี้ยค่ะขึ้นมาบ่อยมากๆแล้วก็ไปบดบังคอนเทนต์อื่นๆแบบสมมติอย่างของจ้าวลู่ซือนะคะที่เขายกตัวอย่างมาก็คือมีคอนเทนต์ของจ้าวลู่ซือขึ้นมาเรียงเลยนะคะ5คอนเทนต์ด้วยกันตรงฟีดเลยโดยที่จริงๆแล้วถ้ามีสัก1หรืออะไรเงี้ย1หรือ2มันก็ยังโอเคแต่นี่เป็นแบบโอ้โห5เลย3ถึง5นะคะก็ทำให้บดบังอันอื่นๆด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเนื้อหาเขาพูดว่าอย่างไรกันบ้างค่ะเขาบอกว่านะคะเสี่ยวหงชูเนี่ยแอปพลิเคชันนี้กำลังประสบปัญหาใหญ่นะคะแต่ว่าบางทีนี่ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับแพลตฟอร์มนะเพราะว่ามันแก้ไขได้ค่ะภายในเวลาเพียงวันเดียวเนี่ยมันมีแฮชแท็กนะคะที่เป็นกระแสนิยมแล้วมียอดวิวเกือบ300ล้านครั้งขึ้นมาเป็นเวลากว่า1เดือนแล้วนะคะที่ความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยวหงชูแล้วก็ผู้ใช้จำนวนมากนั้นเกิดภาวะตึงเครียดขึ้นค่ะผู้ที่รู้สึกว่าฟีดนะคะของพวกเขาเต็มไปด้วยการอัปเดตของเหล่าคนดังนะคะในที่สุดแล้วก็เหมือนกับแบบเขาอยากจะดูคอนเทนต์อื่นๆนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับรายการค้นหาที่กำลังเป็นกระแสค่ะซึ่งผู้ใช้จำนวนมากเนี่ยโพสต์ภาพหน้าจอของจ้าวลู่ซือที่ครองชาร์ตเอาไว้นะคะแล้วก็คนอื่นๆเขาก็แบบว่าเห็นโพสต์ของจ้าวลู่ซือ5โพสต์ในรายการแบบกำลังค้นหาที่เป็นที่นิยมเป็นกระแสที่น่าตกใจมากจริงๆก็ไม่เป็นความจริงที่การค้นหาที่กำลังเป็นกระแสบนแพลตฟอร์มอื่นๆนั้นจะไม่ถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะมีการนำเอาเรื่องนี้เรื่องที่แบบจ้าวลู่ซือเนาะเป็นแบบขึ้นมาเป็นพืชๆเลยเนี่ยเป็นฟีดเนี่ยนะคะเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นั่นเองแม้แต่บริษัทบางแห่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการสร้างการค้นหาที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็มีเครือข่ายอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างมั่นคงอยู่เบื้องหลังค่ะเกี่ยวกับคุณค่าสาธารณะของรายการค้นหาที่กำลังเป็นกระแสนั้นผู้เชี่ยวชาญในขณะนั้นก็ชี้ให้เห็นว่ากลไกของการค้นหาที่กำลังเป็นกระแสโดยพื้นฐานแล้วคืออำนาจในการควบคุมการมองเห็นนั่นเองซึ่งโดยในแล้วหมายถึงสิทธิ์ในการจัดสรรความสนใจทางสังคมค่ะเมื่อความสนใจกลายเป็นทรัพยากรที่หายากปุ๊บก็สามารถถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดได้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแพลตฟอร์มไม่สามารถจะมาควบคุม รายการต่างๆด้วยตนเองได้แล้วก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบความถูกต้องของหัวข้อที่กำลังเป็นกระแสด้วยนะคะในทางทฤษฎีนั้นแนวปฏิบัติในอุตสาหกรรมนี้ไม่ควรถูกละเลยเสี่ยวหงชูรีบออกประกาศผ่านบัญชีอย่างเป็นทางการของเขานะคะโดยระบุว่ายอมรับความผิดพลาดอย่างจริงใจแล้วก็กำลังดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจังค่ะเสี่ยวหงซูนะคะซึ่งจัดตั้งทีมแก้ไขพิเศษขึ้นทันทีเลยเพื่อส่งเสริมการกำกับดูแลระบบนิเวศรายการค้นหาที่กำลังเป็นกระแสโดยเฉพาะอย่างไรก็ตามเนี่ยประกาศดังกล่าวก็ไม่ได้ระบุถึงเนื้อหาที่เป็นอันตรายเช่นการอัปเดตข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนดังอย่างชัดเจนค่ะแม้ว่าผู้ใช้หลายคนจะชี้นิ้วไปที่จ้าวลู่ซือแต่ว่าชื่อที่เสี่ยวหงชูใช้เรียกเธอนั้นน่าจะไม่ใช่คนดังแต่ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในผลิตภัณฑ์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยข้อผิดพลาดของระบบมักเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกันค่ะในอดีตเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับเนื้อหาในชุมชนมักเกิดจากกระบวนการสร้างเนื้อหาเชิงพาณิชย์ที่เร่งตัวขึ้นในปีนี้เสี่ยวหงชูก็ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อการสร้างเนื้อหาเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนั้นเสี่ยวหงชูได้ปรับโครงสร้างองค์กรด้านการสร้างเนื้อหาเชิงพาณิชย์โดยผสานสายธุรกิจอีคอมเมิร์ซแล้วก็โฆษณาเข้าด้วยกันโดยมีโคนันนะคะ CEO เป็นผู้รับผิดชอบค่ะในขณะที่จ้าวลู่ซือถ่ายทอดสดอย่างต่อเนื่องเนี่ยเสี่ยวหงชู Marketplace นะคะก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกันคำแนะนำในการลงโทษนะคะในปีนี้เสี่ยวหงชูได้ปรับปรุงกลไกการขับเคลื่อนการเข้าชมในเดือนสิงหาคมเนี่ยเสี่ยวหงชูได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีผู้ใช้รายเดือน350ล้านคนซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากจาก300ล้านคนในปีที่แล้วค่ะสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นนะคะในประสบการณ์ของผู้ใช้เพื่อนๆรอบตัวต่างก็มองว่าเสี่ยวหงชูกำลังน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วโดยจำนวนผู้ใช้งานที่มีส่วนร่วมสูงที่เพิ่มขึ้นเสี่ยวหงชูเองก็จึงนะคะยังคงโปรโมทโฆษณาอย่างต่อเนื่องเลยพูดตามตรงในขณะที่เสี่ยวหงชูกำลังเร่งพัฒนาอีคอมเมิร์ซขึ้นมาบริษัทควรจำกัดการโหลดเนื้อหาเชิงพาณิชย์เพื่อรักษาความสนใจของชุมชนเอาไว้ด้วยค่ะอย่างไรก็ตามผู้ใช้หลายคนยังคงรู้สึกว่าฟีดของพวกเขาถูกบล็อกอย่างหนักเมื่อเร็วๆนี้เพื่อนคนหนึ่งเล่าว่าวันหนึ่งเธอนับโน้ต20ตัวแรกบนหน้าเนี่ยก็พบเนื้อหาเชิงพาณิชย์5รายการโดย1รายการถูกทำเครื่องหมายว่าเป็นโฆษณา1รายการลิงก์ไปยัง live stream แล้วก็อีก2รายการมีลิงก์ไปยังสินค้าค่ะเธอบอกว่าเธอนั้นไม่เห็นโฆษณามากขนาดนี้ในช่วงแบบ2เดือนก่อนที่ผ่านมาเลยนะมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้กันแน่ แล้วเธอก็กล่าวว่าเนื่องจากเสี่ยวหงชูได้รับคำแนะนำอย่างต่อเนื่องเนี่ย เธอจึงเริ่มมีนิสัยสั่งซื้อสินค้าเดือนละ 1 ถึง 2 ครั้งเลยทีเดียว บางครั้งก็ไม่เคยเปรียบเทียบราคากับแพลตฟอร์มอื่นๆสำหรับสินค้าราคาถูกอื่นๆอีกด้วย เช่นเดียวกับแพลตฟอร์ม e-commerce content ส่วนใหญ่แล้วด้วยระบบแนะนำสินค้าเฉพาะบุคคลเนี่ยสัดส่วนของโฆษณาที่แต่ละคนเห็นในแต่ละช่วงเวลาจะแตกต่างกันไปค่ะ หากแพลตฟอร์มมองว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่มีความอดทนสูง คุณก็มีแนวโน้มที่จะเห็นโฆษณามากขึ้นด้วย เพื่อนคนนี้ก็กล่าวด้วยว่านะคะด้วยจำนวนโฆษณาที่เท่ากัน เธอรู้สึกว่าเสี่ยวหงชูนำเสนอประสบการณ์ที่แย่กว่าเหตุผลหนึ่งก็คือฟีดแบบ 2 คอลัมน์ทำให้เธอมีแนวโน้มที่จะอ่านทุกโพสต์ มากกว่าแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นๆที่เธอสามารถจะปัดปัดปัดหน้าจอไปมาได้ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือคำแนะนำของเสี่ยวหงชูค่อนข้างลำเอียง เมื่อไม่นานมานี้เธอซื้อต้นไม้และหลังจากค้นหาข้อมูลการดูแลในเสี่ยวหงชู เธอก็เห็นการแจ้งเตือนแบบ push นะคะสำหรับสารละลายธาตุอาหารพืชอยู่เรื่อยเลย คือแบบโฆษณาให้แบรนด์แบรนด์หนึ่งอยู่ตลอดเวลา หลายวันมานี้เลยนะคะ เกือบทุกโพสต์ที่เธอคลิกดู ก็เหมือนจะเกี่ยวกับพืชค่ะ เกี่ยวกับสารละลายธาตุอาหารนี่แหละ เธอตัดสินใจไม่คลิกดูเนื้อหาเกี่ยวกับพืชใดๆเลย จากนั้นโฆษณาก็จะค่อยๆหายไป นี่ก็มีคนอื่นบ่นว่าเห็นโฆษณาแบบเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากซื้อขนม เพราะว่าเพื่อนคนนี้ดูเสี่ยวหงชูก่อนนอน สักพักแล้วก็นอนดึก เธอจึงถูกโฆษณาขนมรบกวนอยู่ตลอดเวลาก่อนนอนค่ะการเห็นสินค้าซ้ำๆกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจเลยนะคะสำหรับเสี่ยวหงชูแล้วก็คือทุ่มเททรัพยากรมากมายให้กับจ้าวลู่ซืองั้นหรือไม่ใช่ซะหน่อย แล้วทำไมผู้ใช้จำนวนมากถึงมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างรุนแรงล่ะ ซึ่งพวกเขาก็พบว่าเหตุผลเบื้องหลังก็คล้ายๆกันนะคะ ก็คือถ้ามีประเด็นหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับอุปสงค์แล้วก็อุปทานนั่นเอง อย่างแรกทำไมโพสต์เกี่ยวกับสินค้าที่คล้ายๆกัน แล้วก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันจึงปรากฏขึ้นมากมายบนแอปแอปหนึ่งนะคะ สาเหตุหนึ่งที่เป็นไปได้คือ ในขณะที่หลายธุรกิจลงโฆษณาบนเสี่ยวหงชู แต่ก็มีน้อยกว่าที่เข้าร่วมการสนทนาในชุมชน อย่างกระตือรือร้น แล้วก็มีแรงจูงใจที่จะโฆษณาในหมวดหมู่เฉพาะหรือแม้แต่ keyword เฉพาะค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าคนมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเนี่ยก็ต้องค้นหาผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยในการนอนหลับต่างๆ เมื่อค้นหาคำว่า insomnia นะคะ artifact สินค้าที่กำลังได้รับความนิยมเมื่อไม่นานมานี้จะปรากฏในฟีดค้นหาของฉันเสมอ นั่นก็คือแผ่นปิดตากาวิตี้ค่ะ บันทึกเหล่านี้มีเนื้อหาแล้วก็รูปภาพคล้ายกันก็ขึ้นมาเป็นพืชๆๆเลย ซึ่งอธิบายฟังก์ชันการทำงานแล้วก็จุดขายของมันค่ะ ในผลการค้นหา 2-3 หน้าแรกเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของบันทึกก็ลิงก์ไปยังผลิตภัณฑ์นี้ส่วนที่เหลือมีผลิตภัณฑ์นะคะอย่างเมลาโทนินแล้วก็สเปรย์นอนหลับรวมถึงรีวิวจากผู้ใช้จริงอีกเล็กน้อยเหตุผลนั้นเดาง่ายมากแผ่นปิดตากาวิตี้เป็นสินค้าใหม่และในตอนนี้ผู้ขายรายนี้มีงบประมาณมากขึ้นในการลงทุนเพื่อดึงดูดลูกค้าไปยังบัญชีของเฉียวหงชู KOC ต่างๆแน่นอนว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้ลงเอยในฟีดนั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเนี่ยพอไปค้นหาคำว่า insomnia เพียงอย่างเดียวก็จะได้ผลลัพธ์ขึ้นหลากหลายมากเลยนะคะมี Pilot Sleep Method มี Foot Soak Before Bed ก็ว่าไปอย่างไรก็ตามในฐานะผู้บริโภคนะคะคนก็มีความต้องการซื้อสินค้าแล้วก็ต้องการคำแนะนำที่หลากหลายแต่ว่าสิ่งที่ฉันเห็นก็คือคำแนะนำที่เหมือนกันเป็นอย่างมากสอดคล้องกันอย่างเดียวเลยสิ่งนี้ไม่ได้สร้างความไว้วางใจแต่เป็นความเคลือบแคลงสงสัยแล้วก็ความต้องการนี้ยังคงไม่ได้รับการตอบสนองค่ะอี้เหลียนบิสซิเนสได้ทำการสำรวจที่คล้ายกันไว้โดยได้สอบถามผู้ใช้เฉียวหงชูระดับเบาระดับน้อยกลางแล้วก็ระดับใช้ทุกวันหนักๆเลยนะคะให้ค้นหาคำแนะนำแชมพูแล้วพบว่า 77.8% ของคำแนะนำบนหน้าแรกประกอบไปด้วยข้อความนะคะประเภท A ที่เป็นโฆษณาอย่างชัดเจนแล้วก็ข้อความประเภท B ที่ไม่มีคุณค่าอ้างอิงค่ะยิ่งใช้นะคะยิ่งผู้ใช้ซื้อสินค้าบนเสี่ยวหงชูบ่อยเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งได้รับโฆษณาเชิงพาณิชย์มากขึ้นเท่านั้นที่สำคัญคือโฆษณาเหล่านี้ทำให้พวกเขาตัดสินใจซื้อนั่นเองค่ะเสี่ยวหงชูเองก็ได้ดำเนินมาตรการนะคะกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากการปราบปรามเนื้อหาปลอมเช่นในเดือนเมษายนปีนี้พวกเขายังประกาศว่ากลุ่มองค์กรการตลาดผิดกฎหมายแล้วก็เอเจนซี่การตลาดผิดกฎหมายกำลังสร้างบัญชีจำนวนมากที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คนและพยายามเผยแพร่ข้อความคุณภาพต่ำจำนวนมากผ่านระบบกระจายการจราจรนะคะอย่างเป็นทางการด้วยข้อความที่ถูกโพสต์โดยบัญชีปลอมเหล่านี้ไม่ว่าจะมีเนื้อหาอะไรก็ตามล้วนตกเป็นเป้าหมายของแพลตฟอร์มแม้ว่าจะเผยแพร่นะคะผ่านระบบการกระจายการจราจรอย่างเป็นทางการค่ะปัญหาคือผลการค้นหาอาจจะไม่ใช่ของปลอมและเนื้อหาในบัญชีเหล่านั้นโพสต์โดยคนจริงๆอย่างไรก็ตามเมื่อเนื้อหานะคะแบบชำระเงินเนี่ยหายากขึ้นมาแพลตฟอร์มมีความรับผิดชอบเชิงพาณิชย์ในการให้ความสำคัญกับเนื้อหาแบบชำระเงินสำหรับผู้บริโภคปัญหาเช่นนี้จึงเกิดขึ้นค่ะดังนั้นเมื่อแจ็คหม่าพูดว่าสินค้าเป็นคอนเทนต์ประเภทหนึ่งเขากำลังสะท้อนตรรกะนี้เมื่อมีสินค้าเพียงพอคอนเทนต์จึงจะมีมากมายเมื่อคุณต้องการสร้างรายได้แล้วมันอนาคตมันจะดีไหมล่ะก็ทางด้านของผู้สื่อข่าวนะคะก็ยังมองแบบยังคงมองโลกในแง่ดีอยู่บ้างว่านี่เป็นกระบวนการที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะเมื่อเวลาผ่านไปตราบใดที่แพลตฟอร์มยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องและสามารถดึงดูดผู้ค้าและผู้ใช้ได้มากขึ้น ระบบนิเวศก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามการพัฒนาของแต่ละแพลตฟอร์มก็มีเส้นทางของตัวเองแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะข้ามผ่านรากฐานเหล่านี้ไปโดยสิ้นเชิง เพื่อให้เกิดกระบวนการขยายตัวนะคะ ตัวอย่างเช่นหลายคนอาจลืมไปว่าอิทธิพลของโต่วอินในปัจจุบันเนี่ยด้านคอนเทนต์คนดังแล้วก็ความบันเทิงนั้นถูกสร้างขึ้นโดยการไปขโมยมาจากเว่ยโป๋อีกทีหนึ่งแท้จริงแล้วมีทักษะภายนอก 2 ประการก็ 1 ความล้มเหลวของเว่ยป๋อในการตามทันกระแสวิดีโอสั้นแล้วก็ความจำเป็นที่เหล่าคนดังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆแบบเรียลไทม์แล้วก็ผลิตคอนเทนต์ในช่วงของที่เป็น ความฮิตในตอนนี้ระบาดอยู่บนออนไลน์เลยนะคะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นโต้อินเนี่ยให้ความสำคัญกับความบันเทิงอย่างมาก โดยผู้ใช้เปิดโต้อินเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะค่ะการโปรโมทภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ตัวอย่างภาพยนตร์ ภาพเบื้องหน้าการถ่ายทำล้วนเป็นคอนเทนต์ที่ให้ความบันเทิงในตัว ดังนั้นผู้ใช้จึงไม่รู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้ไม่เหมาะสมเมื่อพบเห็น การเข้าชมเหล่านี้จึงได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะมากขึ้น นอกจากนี้โตอินก็ยังได้สร้างช่องทางติดต่อต่างๆตามมาเช่นปุ่มอยากดู ซึ่งจะนำผู้ชมเนี่ยเข้าไปยังเมาเหยียน ตัวอย่างภาพยนตร์ฮิตเพียงตัวอย่างเดียวสามารถดึงดูดผู้ชมได้หลายแสนคนที่อยากจะดูค่ะเหล่าคนดังมักเผยแพร่คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องจำนวนมากในช่วงโปรโมทผลงานลงไป ซึ่งก็ดึงดูดแฟนๆจำนวนมากแล้วก็ส่งผลให้กิจกรรมบนแพลตฟอร์มของพวกเขานั้นเพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้แม้ว่าตรรกะการกระจายเนื้อหาแบบอัลกอริทึมบนแพลตฟอร์มต่างๆจะคล้ายคลึงกันเป็นส่วนใหญ่นั่นก็คือการวางเนื้อหาลงในกลุ่มการจราจรที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามแท็กเฉพาะแต่จุดเน้นแล้วก็ฐานผู้ใช้ของแต่ละแพลตฟอร์มยังคงให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันค่ะตรรกะอัลกอริทึมของเสี่ยวหงชูได้รับความสำคัญนะคะกับการรวบรวมและแบ่งปันของผู้ใช้เพื่อรักษาการจราจรและความสนใจให้คงอยู่ค่ะบัญชีเดียวต้องอาศัยการเผยแพร่เนื้อหาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็สร้างตัวตนในชุมชนมากกว่าการจะกลายเป็นบัญชีสากลได้ทันทีผ่านกิจกรรมสำคัญนั้นก็เป็นเรื่องยากนะคะกิจกรรมสำคัญของเหล่าคนดังบนเสี่ยวหงชูครั้งล่าสุดมีการพูดถึงนะคะซูเปอร์สตาร์อย่างแม็กกี้ชุงด้วยค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยกว่า 1 เดือนหลังจากที่ซูเปอร์สตาร์คนนี้โพสต์วิดีโอเธอมีผู้ติดตามบนเสี่ยวหงชูเพียง 1.19 ล้านคนซึ่งแตกต่างจากที่โต้อินนะมุ่งเน้นไปที่คอนเทนต์ชิ้นเดียวโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มผู้ติดตามหลายล้านคนในชั่วข้ามคืนโดยแก่นแท้แล้วเนี่ยเสี่ยวหงชูยังจัดว่าเป็นแอปแบบชุมชนนะคะข้อดีของชุมชนอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็ อัตลักษณ์นะคะ บุคลิกรวมกันนั่นเอง สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนย่อมได้รับการยอมรับจากชุมชนค่ะ ดังนั้นความจริงใจหรือการแบ่งปันอย่างแท้จริง จึงเป็นพื้นฐานหลักการของเสี่ยวหงชู ดังนั้นไม่ว่าบัญชีจะมีผู้ติดตามกี่คนเนี่ยตราบใดที่โพสต์ข้อมูลที่เป็นจริง และเป็นประโยชน์ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นธรรม นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญเบื้องหลังประสิทธิภาพของแคมเปญหว่านหญ้านั่นเองนะคะ คือปลูกหญ้านั่นเอง บางคนเนี่ยตั้งคำถามว่าหากธุรกิจโปรโมทคอนเทนต์และคนดังก็โปรโมทคอนเทนต์ การกระทำเช่นนี้จะลดทอนความน่าเชื่อถือลงหรือไม่นะคะ ก็ควรสังเกตว่าคอนเทนต์แบบชำระเงินเนี่ยก็ควรมีความน่าเชื่อถือเช่นกันนะ พูดง่ายๆก็คือคอนเทนต์ดังกล่าวไม่ควรผูกขาดน้ำหนักของรายการเดียวหรือแค่โดเมนเดียวเท่านั้นค่ะ น่าค้นหาและคอนเทนต์ที่นำเสนอต่อผู้ใช้ ควรยังคงยึดตามหลักการพื้นฐานของเฉียวหงชู นั่นก็คือยิ่งคอนเทนต์มีประโยชน์น่าเชื่อถือ และมีคุณภาพมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับการเปิดเผยมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะคะนี่ก็คือคำอธิบายเนาะของระบบอัลกอริทึมการทำงานของเสี่ยวหงชูนะคะ คือ main หลักของเขาเนาะเขาจดไฮไลท์ที่ สร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาคือต้องการให้มันเป็นชุมชน แต่ว่าตั้งแต่ในช่วงเมษายนปีนี้ก็คือพวกเขาเน้นไปที่การสร้างอีคอมเมิร์ซขึ้นมาด้วยนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วพอสร้างอีคอมเมิร์ซขึ้นมาด้วยเนี่ยระบบของเขามันดันไป feed ข้อความที่แบบคนคนหนึ่งค้นหาอยู่ตลอดสมมติแอดวานเนี่ยค้นหา อยากลดน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีพวกวิธีลดน้ำหนักหรือไม่ก็เป็นอุปกรณ์การลดน้ำหนักนะคะ อย่างเช่นที่สายรัดเอว หรือไม่ก็เป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ ยาพวกเสริมอะไรต่างๆเนาะอาหารเสริมต่างๆ ซึ่งมันขึ้นมาเต็มฟีดเลยอะไรแบบนี้ แล้วก็พอคราวหลังเองมันก็ขึ้นมาอยู่ดีนะคะ ในวันต่อไปวันต่อไป ซึ่งก็บางทีคนก็รำคาญไงเพื่อนๆอยากจะเจอแบบอื่นบ้างนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าก็ดีใจที่แบบมันก็ไม่ใช่เกี่ยวกับน้องจ้าวลู่ซือแบบสักคนเดียวว่าโอ้โหขนาดจ้าวลู่ซือมาย้ายแพลตฟอร์มมาเสี่ยวหงชูหลังจากที่ปิดเว่ยป๋อไปแล้วก็ยังจะมาแบบว่าเกิดปัญหาที่เสี่ยวหงชูแบบจะมีการไลฟ์ได้ไหมในอนาคตไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆอันนี้มันเกี่ยวที่ระบบของเสี่ยวหงชูเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจ main idea ว่าตกลงแล้วบทความนี้คืออธิบายอะไรนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างคนที่พวกเราสนใจ live stream ของจ้าวลู่ซือ ถ้าเราพิมพ์คำว่าจ้าวลู่ซือไปปุ๊บเนี่ยก็เป็นไปได้ที่มันจะขึ้น feed แต่จ้าวลู่ซือมาให้เราตลอดเวลาหน้า feed เราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเสี่ยวหงชู เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะต้องไป ดัดแปลงแล้วก็ควบคุมนะคะคอยตรวจสอบกระบวนการระบบ traffic ของเขาระบบจราจรนะคะในแอปของเขาอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งเอาเป็นว่าไม่เป็นไรโอ้นี่มันก็เป็นแบบหนึ่งแอปพลิเคชันเลยนะแหมมันจะมีแค่จ้าวลู่ซือเป็นต้นเหตุได้อย่างไรไม่ใช่หรอกนะคะเพียงแต่ว่าพอดีคนก็ดึงไปเฉยๆอะไรที่มันเป็นกระแสเนี่ยเขาก็จะดึงไปแล้วก็จ้าวลู่ซือก็ไม่เคยหลุดจากกระแสเลยนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะเรื่องราวข่าวของจ้าวลู่ซือกันต่อใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ